ครับสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับครูมะเช่นเดียวกัน กับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับนะวันนี้วันอะไรครับวันพุธนะครับนะก็เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนักนะครับ การเปรียบเทียบน้ำหนัก การเปรียบเทียบน้ำหนักคือยังไงที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ การเปรียบเทียบน้ำหนักเราจะดู น้ำหนักที่อยู่ด้านหน้า นะ น้ำหนักที่อยู่ด้านหน้านี่ครูจะให้ทั้งสองนะสองฝั่งนะครับนะ นี่และนี่นะครับ1และ2นะครับนะ ก็การเปรียบเทียบน้ำหนัก นี้ก็ไม่ยากก็คล้ายๆว่ามากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ นึกออกไหม มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะครับ หรือบางคนนะครับนะ รู้สึกชำนาญนะครับรู้สึกชำนาญในเรื่องของ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนักเรียนไม่ชำนาญ <laughs> โอเค ก็คล้ายๆแบบนี้นะครับนะเครื่องคำว่ามากกว่า ชี้ไปด้านขวามือใช่ไหม มากกว่าชี้ไปด้านขวามือ น้อยกว่าก็ชี้ไปด้านซ้ายมือเท่ากับก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะครับนะ ฉะนั้นในวันนี้เขาจะมาบอกเราว่า อะไร มากกว่าฉะนั้นเราต้องไปดูด้านหน้านะครับเราต้องไปดูเลขด้านหน้า ฉะนั้นเลขด้านหน้าเขาให้ว่า5กิโลกรัม ด้านหลัง นะน้ำหนักที่2ก็จะเป็น3กิโลกรัม ถามว่า5กิโลกรัมเราต้องถามด้านหน้านะครับลูกอย่าไปถามด้านหลังนะ ถามด้านหน้าเสมอนะครับ นะ ถามด้านหน้าก่อนเสมอนะครับ5กิโลกรัมมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ3กิโลกรัมอันไหนคือ ที่เราจะเอามาใส่ทั้ง3นะ หนักกว่า หรือว่าเบากว่าหรือว่า หนักเท่ากับ นะหนักเท่ากับนะครับนะ ฉะนั้น คำว่าหนักกว่า หนักกว่านั้นก็คือคำว่ามากกว่าใช่ไหมเบากว่าแสดงว่ามีจำนวนที่น้อยกว่า หรือว่าหนักเท่ากันนะหรือว่าหนักเท่ากับนะก็จะมีจำนวนที่เท่ากัน นะหรือว่าเท่ากับนั่นเองนะครับเรามาดูกันนะครับ5กิโลกรัมระหว่าง3กิโลกรัม ใช่ครับ5กิโลกรัม น้ำหนักก็จะต้องมี หนักกว่า ใช่ไหม หนักกว่า3กิโลกรัมนะหนักกว่า3กิโลกรัมใช่ไหมลูก ต่อไป เรามาดูด้านล่างต่อมาดูข้อนี้ต่อ3กิโลกรัม9ขีด3กิโลกรัม9ขีด3กิโลกรัม9ขีดนี่ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะ3กิโลกรัม9ขีดนี้ถ้าแปลเป็นกรัมก็จะกลายเป็นว่า900กรัมใช่ไหมลูก แสดงว่า3กิโลกรัม900กรัม นะ ต่อไปเขามาเทียบกับ6กิโลกรัม1ขีดนะ6กิโลกรัม1ขีด แสดงว่า มี น้ำหนัก เป็นไงครับเบากว่าใช่ไหมลูก เบากว่า เบากว่า ใช่ ฉะนั้นอันนี้จะมีจำนวนที่น้อยกว่าใช่ไหม3เนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบากว่า6กิโลกรัมอยู่แล้วนะครับส่วนที่ขีดอะไรแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ นะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายตรงนี้นะครับนะมาดูเลขหน้าเพราะว่าเลขหน้าคือจำนวนที่มาก นะคือจำนวนที่มากกว่าขีดอยู่แล้วนะครับคำว่ากิโลกรัมมีมากกว่า ขีดอยู่แล้วนะครับเราไปดูด้านหน้า ต่อไป ยกตัวอย่างครูให้ว่า มะม่วง4กิโลกรัม5กรัม ต่อไปอันนี้มะม่วง อันนี้องุ่น องุ่นก็หนักอยู่ที่4กิโลกรัม5กรัมแสดงว่าผลไม้ชนิดนี้แสดงว่าผลไม้ชนิดนี้ มีน้ำหนักเท่ากันนะมีน้ำหนักเท่ากัน ตัวจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับนะมีน้ำหนักเท่ากัน นะ4กิโลกรัม5กรัมเช่นเดียวกันนะครับโอเคไหมครับการเปรียบเทียบแบบนี้ง่ายไหมง่ายมากโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองไปทำนะครับนี่นะครับนี่เขาจะแสดง ตาชั่งแบบนี้ไปเลยนะครับนะนักเรียนก็ไปนำขีดเอาเองนะครับว่า อะไรหนักกว่าอะไรน้อยกว่านะครับ อะไรเบากว่า ให้เกมเปิดหน้าที่137นะครับ แล้วก็หน้าที่138นะครับก็2หน้าเองนะครับก็ทำง่ายๆนะครับ ก็ให้เรียนให้มีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ